หากนึกถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ต้องนึกถึงหมู่บ้านสันติชน จีนยูนาน ที่นี่สวยงามเหมือนสวรรค์มากๆเลยนะคะ ผู้คนยิ้มแย้ม สงบ มีความสุข มาเที่ยวหมู่บ้านสันติชนเหมือนอยู่ประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะคะ วัดศรีดอนชัยนะคะ วัดเก่าแก่คู่เมืองปาย วัดแรกของเมืองปายที่อายุมากกว่า 700 ปี ใครไปใครมาต้องแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ อีกหนึ่งวัดที่จะพลาดไม่ได้เลยนะคะ หากมาเที่ยวอำเภอปาย นั่นก็คือวัดพระธาตุแม่เย็นค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือบูชาของคนอำเภอปายค่ะ ว้าว วัดน้ำฮู สักการะเจ้าพ่ออุ่นเมือง ที่นี่นะคะ จะมีศาลาประดิษฐานพระพี่นางสุพรรณกัลยา และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ แวะมาสักการะกันนะคะ ถนนคนเดินปายนะคะ ไฮไลท์ของอำเภอปาย ที่มีผู้คนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาค่ะ แม้ว่าสถานการณ์โควิด-19 จะคลี่คลายลงนะคะ แต่ยังคงขอความร่วมมือในการท่องเที่ยว ด้วยการเว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกค่ะ